อันนี้กำลังเลือกรางวัลกันอยู่นะครับ เลือกรางวัลกันอยู่ เฮ้ยนี่ไงตัว เนี่ย ไทรเซราทอป
ปลา
ไทรเซราทอป
แล้วจะให้ปลาไปไหน
เอาไหม
เอาให้มันล้มดิ
เอาไทรเซราทอป
สวย
เขาได้ไทรเซราทอปแล้วนะครับหนึ่งตัว
ปลาให้มาปลาแบบมองอย่างนี้เมื่อกี้เนี่ย
ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยนิดเดียว
ตัวหนึ่งมีอะไร มีหมีสีน้ำตาล มีเต่า มีไดโนเสาร์ไหมเนี่ย หาไดโนเสาร์
ใช้ฝีมือล้วนๆครับผม
ไดโนเสาร์เปล่า เอาเลือกตุ๊กตากันนะครับตอนนี้ เลือกรางวัลเอาตัวไหนไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อยได้ไทรเซราทอปมาแล้วหนึ่งตัว
ก็ตัวไง60 บาทเนี่ย
เพนกวิน
คุณแม่งงเลย
เพนกวิน อันนี้ตัวอะไร
บอกเลย
นี่ไงไดโนเสาร์
ไหนก็คือ
นี่ไงได้ไดโนเสาร์อีกตัวหนึ่งแล้ว แม่เลือกไดโนเสาร์ให้อีกตัว อีกตัว หมดยัง เฮ้ยตัวนี้ดีกว่า ลูกมันชอบไทรเซราทอป เอาตัวนู้นเห็นไหม
เลยก่อนได้นะฮะคุณพี่นะครับมากันใหม่ๆเลยครับ 20 บาทพี่แจกตัวใหญ่เลยมาพี่มา
นี่หาเจอเตโกเจออีกแล้วหนึ่งตัว เอ๊ได้สองตัวแล้วครับ
เอาเลือกเลย ดูแล้วตัว
เอาไหนเอานี้ไหม
มาคุณน้ำมานี่ มาพี่มาพี่ เดี๋ยวไม่ได้หรอ
ต้องเอาไว้ตัวหนึ่งต้องเอาไว้ตัวหนึ่ง ได้สองอันเอาไหน ได้เอาสองอัน ไม่เอา
เลือกแล้วตัว
ครบแล้วนะครับไป
แล้วตัวเนี่ย
กลับบ้าน เลือกได้ของแล้วนะครับได้ไตรเซราทอปสองตัว ไปแล้ว